สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องสั้น เรื่องเสาหินแห่งกาลเวลาค่ะ ซึ่งเรื่องแรกคือเรื่อง พระเจ้าอยู่หัว พ่อและลุงค่ะ ซึ่งผู้เขียนคือนายอาจินปัญจพันธ์ค่ะ แก่นเรื่องนะคะ คนไทยรุ่นก่อนยึดถือพระหรือว่าศาสนา และพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นหลักยึดของชีวิต และปลูกฝังคุณค่าความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริตแก่ลูกหลานค่ะ โดยมีพ่อและลุงเป็นแบบอย่างสำคัญของการดำเนินชีวิตค่ะ ต่อไปเป็นโครงเรื่องนะคะ พ่อเป็นปลัดอำเภอบางเลน และลุงเป็นเจ้าของบ่อน เขาพูดกันว่าเพราะพ่อเป็นน้องเขย ลุงจึงไม่ถูกจับสักที พ่อเลยไปที่บ่อนของลุงเพียงคนเดียวเพื่อที่ไปจับคุณลุง ลุงที่กำลังจะยิงพ่อพอได้ยินพ่อพูดว่า ฉันมาราชการของพระเจ้าอยู่หัว ใครยิงฉันเท่ากับหมิ่นประมาทพระบรมเดชานุภาพ ลุงจึงค่อยๆลดปืนลงแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะไปที่อำเภอเองค่ะ ฉากและบรรยากาศนะคะคือบ้านเป็นสถานที่ที่พ่อและแม่พูดคุยกัน บ่อนคือที่เกิดเหตุ อำเภอคือที่ที่ลุงไปจ่ายค่าปรับค่ะ ตัวละครสำคัญของเรื่องนี้นะคะ คือพ่อเป็นปลัดอำเภอบางเลน ส่วนลุงเป็นเจ้าของบ่อนค่ะ การใช้ภาษาของเรื่องนะคะ ภาษาของเรื่องเรียบง่ายและตรงไปตรงมา แต่กินใจ ใช้คำพรรณนาให้เห็นภาพความศรัทธาและความเคารพ แฝงแง่คิดคำสอน ทำให้ผู้อ่านซาบซึ้งและสะท้อนถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของปู่บุญค่ะ โครงเรื่องก็คือเรื่องของปู่บุญชายชราผู้ยากจนที่อาศัยอยู่ในกระต๊อบใกล้ป่าช้าวัดในบ้านย่านสวนมะลิค่ะ แม้จะมีชีวิตอย่างสมถะแต่ปู่บุญก็เป็นที่รู้จักและได้รับความเคารพรักจากผู้คนในชุมชน เพราะความมีน้ำใจและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ เช่น ช่วยกวาดยา อาบน้ำศพ ซื้อโลง ซ่อมหลังคา หรือแม้แต่นวดให้พระ ปู่บุญก็ดำเนินชีวิตด้วยความเสียสละเอื้อเฟื้อและเป็นที่พึ่งพาของคนในชุมชนค่ะ แต่ในบั้นปลายชีวิตกลับไม่มีใครสังเกตเลยว่าปู่บุญได้หายไปจนถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในกระต๊อบของตัวเองอย่างโดดเดี่ยวค่ะ การใช้ภาษานะคะก็คือใช้ภาษาที่เรียบง่ายเข้าใจง่าย แต่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและสะท้อนสภาพสังคมได้อย่างลึกซึ้งค่ะ โดยผู้เขียนเลือกใช้ภาษาที่ธรรมดาไม่ประดิษฐ์มาก แต่กลับสร้างอารมณ์สะเทือนใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ตัวละครเอกเพียงเรื่องเดียวของเรื่องนี้ก็คือปู่บุญค่ะ ซึ่งมีบทบาทในเรื่องอย่างมาก และเป็นตัวละครที่มีลักษณะนิสัยที่มีเมตตาเสียสละและชอบช่วยเหลือผู้อื่น ฉากและบรรยากาศก็คือ เป็นฉากในชุมชนย่านสวนมะลิ ใช้การดำเนินเรื่องโดยผสมผสานฉากและช่วงเวลาระหว่างปัจจุบันและอดีตค่ะ โดยเริ่มต้นจากการบอกให้ผู้อ่านได้ทราบแล้วว่า ปู่บุญได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ก่อนจะค่อยๆเล่าเหตุการณ์ในอดีตเพื่อให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ชีวิตและความดีของตัวละครค่ะ และสุดท้ายก็คือแก่นเรื่องค่ะ ผู้เล่าเรื่องสะท้อนตอนท้ายว่าความดีของคนบางครั้งจะได้รับการระลึกถึงก็ต่อเมื่อผู้ได้ทำความดีได้ตายไปแล้ว และสิ่งที่ได้รับกลับมาก็มีเพียง ถอนใจ ของผู้อื่นเพียงครั้งเดียว ทั้งที่เขาได้อุทิศตนเพื่อผู้อื่นมาตลอดชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ